<laughs> มันเป็นเพราะอะไรครับทำไมยอดวิวช่องพี่มันถึงน้อยขนาดนี้น้องๆทุกคนจะเลิกดูช่องแป๋มวัดดวงแล้วหรอครับยังอยู่กับพี่ไม่นานเลยนะครับ <laughs> พี่ยังไม่ได้ซื้อบ้านซื้อรถซื้อ GTR ซื้อเครื่องบิน UFO น้องๆต้องอยู่ support พี่จนกว่าพี่จะมีวันนั้นนะครับฝากกดไลค์คลิปนี้ถึง10,000 ไลค์ด้วย บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า 1-1 แบบธรรมดานะมันตกยุคไปแล้วพวกพี่จะไป 1-1 กันแบบปิดตานะครับจะฮาจะเกรียนแค่ไหนหรือจะมีคนเหลี่ยมหรือเปล่าก็ฝากกดไลค์แล้วไปดูพร้อมๆกันเลยพี่ ชิบหายซื้อปืนก่อนดิซื้อปืนก่อนปิดตาดิ
อันนี้ อันนี้เราซื้อปืนอะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่ปืนอะไรก็ได้พี่
อันนี้ปิดตาเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อ๋อปิดตาเลยใช่ไหมโอ้
โอเคซื้อไม่ซื้อปืนเสร็จแล้วปิดตาได้เลย
เออโอเคโอเคได้เลยได้เลยอุ้ยไอ้บอลไปจำเป็นหรือเปล่าเดี๋ยวปิดตาก็แป๊บนึง
มาปิดตาก่อนปิดตาก่อนนะ
เดี๋ยวนะ
โอเค
เดี๋ยว
ตอนนี้นะครับแป๋มวัดดวงเขาจะมาใช้แบบประสาทหูที่7ของพี่นะครับเป็น
นะ
sixth sense เขาเรียกว่า seven sense นะครับคนดูประสาทสัมผัสที่7มาดิ
มา มา เดี๋ยว
มาดิล่ะมาดิล่ะเห็นปะ
มันมีบอล อ๋อมีบอลแล้ว โอเคโอเค เออ
ดันมาดิดันมาดิล่ะ เนี่ยได้มาดันมาดิ
มาดิ
มาดิล่ะมาดิล่ะ
มันอยู่ไหนวะ
มาดิ
อ่า อยู่ไหนวะ
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ มาดิมาดิ กลางโคโน่เดี๋ยวเจอพลังโคโน่หลบหลังไอ้วอครับหลบหลังไอ้วอตอนนี้พี่กำลังหลบหลังไอ้วอออกไปปาดขวายิงเพื่อหวังผล เป็นไงเป็นไง
ไม่อยู่ไหนวะไม่โดนหาเลย
เต็มตอนยิงผมมาเป็นไง
อยู่ไหนวะ
มาดิมาดิ
เฮ้ยมันเสียงใกล้ๆนะมันเสียงใกล้
เอ อจัดจัดจัด เฮ้ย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  ยังไงกันจัด หู ไฟฉายหู
ๆอุ้ยอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเป็นไปได้ไงไม่โดนสักนัดเป็นไปได้ไงวะ
ไอ้อยู่ไหนวะ เอ้าใครตายใครตายวะ เอ้าเอ้า
โอ้ กูจะตายเหรออ้าว
นอนใกล้ๆกันเลยเอ้ยนอนใกล้ๆกันเลย
ได้มาแล้วเว้ยหนึ่งแต้ม มาเว้ยมาเว้ย
นอนใกล้
เดี๋ยวเกมนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะซื้อเป็น UMP แล้วกันนะครับคนดูมันจะแบบลั่นรัวแถมโกง เมื่อกี้โจเซ่หัวแตกได้ไงวะเมื่อกี้
หัวแตกแล้วเหรอ
ไม่รู้ผมไม่รู้หัวแตกหรือเปล่านะผมแม่งยังไม่รู้เลยว่าชนะแล้ว
เออ มาไปกลางไอ้บอล
มาปิดตา
กลางก่อนไปกลางไอ้บอลที่กลางก่อน
ได้ผมไม่ผมว่านี่เลยผมปิดตาไปเลยนะผมวิ่งตรงไปแล้วมายังวะ
มาเดี๋ยวมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวปิดตาก่อนนะปิดตาแล้วนะโอเคนะหนึ่งสองสามเอาเลย
มาดิละ ปิดตาละปิดตาละ ปาดขวายิง หลบ หลบครับเอ้ย มาดิละ
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหน อ๋อ
เฮ้ย
เอ้าโดนหัวหัวแตกเฮ้ย
ฮะ
หัวแตกหัวแตก
เอา อู้ 1-1 ว่ะ
เฮ้ย โอ้ โหดเกินหัวแตก
โอ้ยสเต็ปนอนยิงยากว่ะยิงถ้าเล่นสเต็ปนอนแบบยิงโดนยากมากนะครับ
เออเออธรรมดาอยู่แล้วคนมันหล่อเท่อะโอ้ยแม่งยิงคม
ไม่ได้เก่งหรอกครับไม่ได้เก่งหรอกครับสกอร์เพิ่งจะ1-1ครับคุณจะมาเก่งอะไร
ยิงโคตรคมเลยอ่ะ
มันเพิ่งจะสกอร์ 1-1ครับวัยรุ่น
<laughs> ขนาดแบบไม่ ขนาดแบบเปิดยุคสมัยแบบไม่อัดตัวแล้วนะปิดตาเล่นไม่ถึงเอ้ยไม่อัดตัวไม่ใช่ไม่อัดหัวเออพูดผิดโอ้โห
ยุคสมัยยิงหัวอะไรครับอย่ากระแดะอย่าเจาะแจ๊ได้ไหมน้องว่าไหมพี่
เออเนาะ เออ
มันหมดยุคหมดสมัยไปนานแล
เออ้
วเดี๋ยวนี้มัน 2022 2023 แล้วครับเนี่ยมันแบบ
เขาอัดตัวแล้วเออ เออเออเออดูกันเขาเล่นสนุกเอาเลยเอาเลยใช่ไหมปิดตาเนาะ
ปิดตาเลยปิดตาเลยพี่มาเลย
ปิดตานะ เออมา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 
มาครับเดี๋ยวแป๋มวัดดวงจะโชว์เกมละ1ปืนเลยครับคนดู จะมาโชว์ skin รวยว่างั้นมาดิล่ะเจอสเต็ปโดดยิงไปดิ
มาแล้วมาเนี่ย
มาดิ เฮ้ยพี่ก็ยิงหน่อยดิจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหน
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
เฮ้ย
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่เฮ้ย
ตรงไหนวะตรงไหนวะ
อ่านอนยิงนอนยิงอุ้ยโดดได้บอลแล้วเนี่ยโดดได้บอลอุ้ยโดดได้บอล
ร้องนอนยิงร้องนอนยิงมาดิล่ะ
โดดได้บอลเนี่ยโดดได้บอลเนี่ย
เฮ้ย
First blood.
ฮะ ผมยิงอะไรผมวะ
เออยิงอะไรอ่ะ
ผมยิงอากาศบอ
เองทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเองทำอะไรอ่ะเออปืนนี้มันก๊อตนี่ปืนก๊อตนี่มัน number one number ก๊อตเนี่ยปืนเนี่ย
ได้เฮ้ยเกมนี้เอางี้ก่อนเรามาอยู่ใกล้ๆกันก่อนดีกว่าทางนั้นนะ
อืมอืมได้ได้ได้เลยได้เลยได้เลย
เพราะว่าเมื่อกี้ผมแบบไม่ได้ยินเสียงพี่เลยนะ
เหรอ
ผมแบบไม่รู้เลยว่าผมยิงฟ้ายิงดินยิงอากาศหรือเปล่า
<laughs> มามามา
เดี๋ยวเรามาวางให้บอกไว้ใกล้ๆกันก่อนโอเคโอเค
ใกล้ๆจู่ๆเลยจู่ๆเลยจู่ๆเลยเออจู่ๆเลย
จู่ๆเลยไหมจู่ๆโอเคโอเคโอเคแบบนี้เลยเดี๋ยวได้ไหมเป็นแบบนี้เลยนะ
โอเค เอาเลยนะเอาเลยนะ เอาเลยนะเอาเลยนะปิดตาเลยนะ
โอเคปิดตาก่อนปิดตาก่อนปิดตาก่อนโอเค
หนึ่งสองเอาเลย
มา มาดิ
เขาเรียกว่า
เอา
นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวผมใช้สมาธิก่อนผมใช้หูฟังอยู่ตอนเนี้ย มาดิล่ะ มาดิมาดิ เอาขำยิงให้โดนหน่อยครับยิงให้โดนหน่อยครับวัยรุ่นยิงให้โดนหน่อยครับระวังเจอผมยิงหัวแตกนะถ้ายิงไม่โดนน่ะ
ไม่ยิงไม่โดน
First blood.
นี่ ผมไปยิงอากาศอีกแล้ว
อืมเห็นไหมสเต็ปนอนยิงโคตรตึงโอ้โหเกินอุ้ยอุ้ย
อู้แม่ผมไปยิงอากาศอีกแล้วอู้อะไรวะ
เออว่าแล้วอ่ะปิดตาโอ้โหโอ้ยเอ้ยเอ้าพี่นอนยิงต่อโอ้ยเมื่อกี้ปิดตาอยู่ไม่เห็นโอเคครับ
เฮ้ยมาเอาใหม่มาเอาใหม่ดิ
เฮ้ย โอเคครับคุณดูตอนนี้พี่ก็จะปิดตานะเดี๋ยวแบบมันรู้เอ้ยมาปิดตาก่อนละกันเดี๋ยวเปิดไมค์ก่อน
มาเอาใหม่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 มาใกล้ๆกันใหม่มาใกล้ๆกันใหม่ก่อน
เออมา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 
ไม่ ต้องจู่กันแค่มาอยู่ข้างในก็พอมันจะได้หากันได้ง่าย
เออ อ๋อเออเออได้ได้ได้เนี่ยตรงนี้นะ
โอเคโอเคโอเคเริ่มเลยเริ่มเลยปิดตาเลยปิดตาเลยปิดตาเลย
นี่นะ โอเคโอเค ได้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 มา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  แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
โอเคปิดเสร็จแล้วบอกนะ
นะก่อน เออมาเริ่มแล้ว
มาเลยมาเลย มาดิ ยิงปืนให้รู้หน่อยครับ
มาดิ มาดิเก่งจริงหรือเปล่า อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ นั่นไง
ไหนกำลังดันพี่อยู่ไหนอ่ะผมไม่ได้ยิน
ฟังเสียง
ผมไม่ได้ยินเสียงปืนอ่ะผมไม่ได้ยินเสียงปืน
ฟังเสียงก่อน โอ้ยตกใจแม่งเอ้ย
อุ้ยเอ้าโดนเฉยเหรอเอ้า
แม่งเอ้ยกำลังฟังอยู่
อู้นึกว่าจะไม่โดนเมื่อกี้ผมย่องมาเลยนะพี่
โอ้
แบบเก็บเสียงเงียบเงียบมากเลยนะเมื่อกี้
ไม่ได้ปิดตา เออ เออเออเอออุ้ย
ผมก็นึกว่าจะไม่โดนเนาะทีแรก
โอ้ตามัวเลยอ่ะตามัวเลยอ่ะเออเกินไปว่ะโอ้โหรอบนี้อ่ะเกินไป
ต่อเลยอยากใช้ปืนอะไรก็ใช้ไปเลยครับ
เออเออได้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 โอ้ยตามัวเลยว่ะเกินว่ะ
2-3แล้วนะโอเคพร้อมยังพร้อมยัง
อุ้ย โอเคมา ได้เลยได้เลยได้เลย ปิดตาก่อนละกันแป๊บหนึ่ง
ชิบ ไปเลยไปเลยไปเลย
เออ
เอายัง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 เอาแล้วบอกนะพร้อมแล้วบอกนะ
มา วัยรุ่นดูไบพร้อมแล้ว
มาเดี๋ยวผมจะยิงให้รู้ว่าตำแหน่งผมอยู่ตรงไหน
มาดิ
มาดิมาดิต่อให้แล้วเนี่ย
เอ้าเอ้าทำไมมันเปลี่ยนปืนไม่ได้วะ
ได้ยินไปได้ยินไปเสียงไอ้วอเสียงไอ้วออ่ะ เนี่ยนะ เห็นไหมได้ยินไหมเสียงไอ้วอ
เนี่ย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  เนี่ยสเต็ปการเล่นเนี่ยโคตรเท่ เนี่ยเทพเทพ
อุ้ย
เอา
นี่เราอยู่จูบกันเลยเหรอเราอยู่จูบกันเลยนะเนี่ย
ตายแล้ว เอา เอา เฮ้ยมันง่ายเกินไปหรือเปล่า โอ้ตายง่ายจังวะ
ไม่เมื่อกี้เราตัวเราแบบอยู่ติดกันเลยนะ
อ๋ออยู่ติดกันเลยเหรอโอ้เกินไปหรือเปล่า
ผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าผมจะยิงโดนได้ไงเหมือนกันนะครับ
เออ งงว่ะโอ้ปิดตาเล่นเราก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยโหดโหดเหมือนกันทั้งสองเลยเออเฮ้ยตึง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 ว่ะตึงตรงกลางเหมือนเดิมนะ
ถ้าพี่พร้อมแล้วก็บอกผมได้เลยครับถ้ามาถึงแล้วปิดตาแล้วก็บอกผมได้เลย
ได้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 เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อย่าเหลี่ยมนะอย่าเหลี่ยมนะห้ามเหลี่ยมห้ามเหลี่ยม
เออไม่เหลี่ยมไม่เหลี่ยมเนี่ยปิดตาจริงๆเนี่ยเออตอนนี้ก็ถ่ายกล้องมาให้อยู่เนี่ย
พร้อมก็บอกพร้อมก็บอกแค่นั้นแหละพร้อมก็บอก
เออมาดิถ่ายกล้องไว้ให้อยู่เนี่ยมา มา
ผมจะรอดูว่าจะเหลี่ยมหรือเปล่า
พร้อมแล้วมาดิ
มาดิ
เนี่ยตั้งไอ้วอลเนี่ยสเต็ปเฮ้ยเสียงระเบิดอะไรได้ไหนวะเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ มีระเบิดไม่มีระเบิดไม่มีระเบิด
เฮ้ย
ไม่มีระเบิดนะเกมเนี้ย
อุ้ย
ถ้าปาระเบิดมันก็โดนมันก็มีโอกาสโดนผมดิผมมองไม่เห็นไหม
โคโน่เฮ้ยลืมใช้โคโน่โคโน่เอาเสียงโคโน่มันหาย
เอาแล้วคุณมีโคโน่ เหมือนผมเหรอผมก็โคโน่เหมือนกันนะ
เอ้า
เอา
เฮ้ย
เฮ้ยปาระเบิดโดนเฉยเอา
เฮ้ยแม่นเกินเฮ้ย
ไม่ผมใช้หูทิพย์เมื่อกี้ผมปาแบบรัวๆปุ๊บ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 ก็นึกว่าจะไม่โดนเหมือนกันนะแต่ก็โดนนะ
เออ เออ เออว่ะเออว่ะเออว่ะ มันต้องใช้ระเบิดด้วยแล้วบางทีแม่นเหมือนเขาไงเอออุ้ยตามมัวเลย
เฮ้ยเกมนี้ผมว่าเกมเนี้ยเราแบบห้ามใช้ skill ดีกว่าแบบห้ามใช้ ice wall ได้ไหมแบบยืนแลกกันไปเลยดีกว่ามา เดี๋ยวเกมนี้ยืนแลกกันไปเลยได้
ยืนแรกกันนะ ปิดตาก่อน
มา
เดี๋ยวอย่าพึ่งนะปิดตาก่อนนะ ปิดตาก่อนโอเค
ได้เลย
เดี๋ยวเราจับปืนก่อน นับ1 2 3 4เอาเลย
step อะไรวะน่ะ step อะไรวะน่ะ step อะไรวะเมื่อ กี้ step อะไรกูนึกว่าคนบ้า ผมนึกว่าคนบ้า step เมื่อกี้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยว
เอ้า
เอ้าแล้วเองเห็นได้ไงว่า step คนบ้าเมื่อกี้ เห็นได้ไงเฮ้ยเอ็งปิดตาหรือเปล่าเฮ้ยโก
ปิด
เนี่ย
ไม่
ปิดหรือเปล่า
ได้โกงไม่ได้โกงไม่ได้โกงก็คือแบบพี่โดดผมฟังเสียงปืนไงมันขึ้นลงขึ้นลงแล้วก็หมุนก็
อ๋อ
มันขึ้นลงขึ้นลงแล้วก็หมุนผมก็เลยรู้ว่าเอ้ย step มันหมุนตัวหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแม่งเอ้ยทำไมเก่งจังวะโอ้เก่งเกินเก่งกูไป
step คนบ้าพอดี โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่โจรู้นะครับเดี๋ยวเราจะปิดตาเล่นดีๆแล้วนะครับเดี๋ยวพี่โจจะรู้
เอ้ยเอ้ย อย่าโกงกันนะอย่าโกงกันนะอย่าโกงกันนะ
ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับไม่มีคนโกง ยัง
1 2มาเลย โอ้โหไอ้วอโคตรเฟี้ยวอ่ะ มาดิ อ๋อ360 องศา
มาดิ
โอ้ไปเลย
มาดิไม่มีใครเหลี่ยมนะครับปิดตาเล่นนะครับไม่มีใครเหลี่ยม
โคโน่ไม่เปิดโอ้โคโน่ไม่เปิด
มาดิล่ะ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 
ฟังเสียงก่อนฟังเสียง ตอนนี้มีการฟังเสียง
เฮ้ยเฮ้ยจะอยู่ใกล้กันเลยว่ะตรงไหนใครยิงไม่โดนวะ
อะไรวะ เฮ้ยเสียงค้าง
อะไรอะไรอะไรครับเฮ้ย มีคนโดนยิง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 
เฮ้ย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 อะไรวะ
เฮ้ย
เอ้าโดนได้ไงอ่ะอุ้ย
เฮ้ยผมแพ้ได้ไงวะเนี่ย
ตึงเกินตึงเกินตึงเกินธรรมดาธรรมดาครับน้องๆธรรมดาธรรมดาอยู่แล้ว ดูดิ
พี่ไปอยู่ฝั่งนั้นดิฝั่งนี้ใกล้กันดิพี่เอาปืนรัวให้ผมหน่อยหนึ่งกระบอก ปืนรัวให้ผมหน่อยหนึ่งกระบอก โอเคมา พี่ไปอยู่ทางขวาทางขวา
นี่เหรอ
กดกลางโคโน่แบบตั้งไอ้วอลข้างหลังแล้วก็กดกลางโคโน่
หนึ่งสอง
เอาเลยถือปืนด้วยดิถือปืนทำท่ายิงได้ยิงแล้วก็กดยิงเลย
ได้ยัง
แต่แล้วพี่ เรียบร้อยครับ
เอ้า
แป๋มวัดดวงชนะครับจบเกม
ดูโอ้โห เหลี่ยมของเท่ number one number god ไอคิง
ไม่เคยเหลี่ยมไม่เคยเหลี่ยมพี่อย่ามากล่าวหาราชาภาคอีสานอย่างนี้นะครับคุณโจโจ้ เดี๋ยวผมส่ง
<laughs>
FC ผมไปกด dislike ช่องโจโจ้เลยนะครับไปกดเลยคนดูเดี๋ยวพี่ขึ้นช่องไว้ให้ไปครับ
อ๋อช่องมันช่องอันนี้ช่องคนตึงนะบอกเลยตึงทุกอย่างนะครับเรื่องเก็บสาวก็ตึง
ก็จบไปแล้วนะครับพี่ก็ขอประกาศศึกอีกหนึ่งรอบเลยนะครับว่ามันหมดยุคยิงหัวแล้วนะครับน้องๆอย่าไปกระแดะบอกใครว่าอัดตัวไก่อัดตัวกากกระจอกเกินไม่ยิงหัวงัดหัวหน่อยครับพี่งัดหัวของผมนะครับมันหมดยุคยิงหัวแล้วนะครับสมัยไหนนะเราอ่ะไปยิงหัวนะมันสมัยฟรีฟายสมัยไหนครับสมัยเนี้ยเขาเล่นเกมเอาฮากันแล้วครับถ้าใครอยากเล่นเกมเอาฮาก็ต้องมาเป็นวัยรุ่นดาวนาเมกกับพี่ก็กดไลค์กดติดตาม แล้วก็ฝันร้ายเห็นผีฝันดีเห็นผี
Feel like I'm all alone and I need to do it on my own. I just wanna be known. I just